เริ่มสับสนหลายสาขาเหลือเกิน อ่ะ วันนี้ เราทั้งสามคนนะครับเตรียมความสนุกแล้วก็เสียงเพลงมาให้กับทุกคนที่อยู่นี่ขึ้นมาขึ้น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 มาก็ขึ้นมา
จะรีบรู้ทำไมล่ะ
แหมไม่รู้เลยแบบอืมตัวพี่ก็ไม่ใช่เล็กๆ
โอ้ย นี่ฉันลดลงมาสองกิโลแล้วนะเว้ย
เอาเหรอ
อุ้ย
ขึ้นผมขึ้นมาสองกิโลแล้วนะพี่
มีหน้าแกอ้วนมากแอม
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ มีหน้าแกอ้วนมากหรือว่าหน้าแกอ้วนมาก
ไม่ไม่แอมอยากเอาแบบไหนแอมคิดเอาเองเลย
ไม่เอาสักอย่าง
เออโถ เพราะรูปหล่อ พอกันพอกันใช่
พอกัน
พี่ก็ไม่ได้ หน้าตาดีอะไรมากมายนักหรอกแต่พี่ใจหล่อมาก เดี๋ยวนี้นะครับผมไม่ว่าจะไปที่ไหนพอทำงานกับรุ่นน้องทีไรเนี่ย รุ่นน้องไม่ค่อยจะพูดดีๆกับผมสักเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ก็พี่ไม่พี่ไม่พูดดีๆกับรุ่นน้องมา
เออ พี่คงต้องมองสิ่งที่พี่กระทำแต่กับน้องๆแต่ละคนบ้างแล้วแหละ นะครับ
พี่ทำอะไรไว้พี่ก็จะได้อย่างนั้นแหละ
ใช่ ทำดีได้ดีจริงๆโอเคมีเพลงที่จะร้องด้วยกัน
ใช่
เพลงนี้เนี่ยไม่ได้ร้องนานมากแล้วนะครับผมแล้วก็ ด้วยความที่เราไปเรียนร้องเพลงด้วยกันมา
พี่อย่าบอกเขาดิว่าไปเรียนมาถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ดีเนี่ย ครูเสียนะครูเสีย
ไม่เป็นไรครูไม่เสียเราเสียถูกต้อง
เราเสีย
ครูไม่เสียหรอกครูเขาสอนของเขาไป
ลองฟังดูว่าจะเสียหรือ
ได้ครับ ไอ อยากให้สลับที่ได้ได้เราจัดให้ครับ
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยังนึกถึงวันเก่านานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ้มอยู่ในใจ
เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นยังไง ฉันอยากจะรู้
เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปจากความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอ เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา
ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกันใหญ่ แต่ว่าอย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอ
เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา
ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ
ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้ม ในใจ ในใจ
พอแล้ว พี่รู้
เอ๊ะ
โอ้ย
เอ้ย
พี่รู้สึกว่าครูของเราจะต้องภูมิใจ พี่รู้สึกอย่างนั้น
แอมก็รู้สึกอย่างนั้น
รู้สึกอย่างนั้นไหม
ขอให้คิดไปเองแล้วกันไม่รู้จะดีหรือไม่ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันดี
<laughs> ครับผมเรารู้สึกดี
เข้าข้างตัวเองมาก
ทุกคนก็จะมีความสุขไปกับเรา
นะ
เหรอ